สวัสดีครับวันนี้เราจะมารับชม Phrasomdejwatrakang PimYai กลักไม้ขีด บางทีเราก็เรียกว่าหนังช้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเรียกว่าพิมพ์กลักไม้ขีดที่เรียกว่าพิมพ์กลักไม้ขีดเพราะว่า ตัวของพระครับจะมีความหนากว่าปกติ นะฮะ องค์นี้มีความหนา 0.9 เซนติเมตรนะครับ 0.9 เซนติเมตรเกือบ1เซนทีเดียวนะครับ วัดตรงส่วนที่หนาที่สุด ขนาดของซุ้มองค์นี้ มีขนาดความสูง 3.5 เซนติเมตร ถ้าเราส่อง กับกล้องเราจะเห็นผงสะเก็ดทองนะครับ หรือผงตะไบทองเนี่ยประมาณสัก 7-8 จุด กระจายอยู่ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังแต่ว่ากล้องวิดีโอตัวนี้ ถ่ายไม่ติดนะครับเพราะว่าตัวเล็กมากนะจุดเล็กมาก เราจะเห็นมวลสารสำคัญเนี่ยก็มีให้เห็น เยอะพอสมควรนะฮะตรงขอบบนนี้เป็นขอบมนแล้วนะครับขอบกลมมนแล้วนะฮะตัวนี้ เส้นพาดเข้ามุมนะครับหรือว่าเส้น ซุ้มนะครับ ตัวนี้ครับเส้นนี้นะครับ จดเข้ามุมพอดีเลยนะครับจดมุม เส้นนี้ก็เข้าเหมือนกันนะครับ พิมพ์นี้น่าจะเป็นพิมพ์ลงพุทธ เส้นขอบซุ้ม หนานะครับ เป็นเกล็ดทะลุซุ้ม ให้ชมอีกทีนะครับตอนนี้ด้านข้างนะฮะ พิมพ์กลักไม่ขีด ด้านบนนะครับ นี่ชมด้านหลังนะครับ จะเห็นรอยแตกรอย ยับรอยย่นแล้วก็มวลสาร ที่ด้านหลังก็จะเห็น ผงตะไบทองคำด้วยนะครับ สำหรับเพลงประกอบในวันนี้นะครับ มีชื่อว่าเพลงมอญรำดาบนะครับ ตามด้วยเพลงกว้างดาบนะครับ